แว้นมอไซค์กันมาสองสาวโผล่มาที่คาเฟ่เนื้ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาชิมเบียร์ค่ะ
ก็คือแว้นมาหัวก็คือ
หัวฟูมาก
ชิมตัวนี้ค่ะเนี่ย
ชิมค่ะชิม นี้จากกาฬสินธุ์นะคะ ชื่อแบรนด์ว่าแพรวา
งานนี้มีเบียร์คราฟท์ท้องถิ่นทั่วภาคอีสานไว้ให้เราชิมกันค่ะ ดนตรีก็ดีเพลงก็เพราะเบียร์ก็อร่อยที่นี่เลยค่ะ คาเฟ่เนื้อท่าบ่อหนองคาย
ไม่แต่งงาน หรือเธอต้องการคนหล่อ